พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธี ตั้งอยู่ปากคลองบางกอกน้อย ใกล้สะพานอรุณอมรินทร์ เป็นโรงเก็บรักษาและจัดแสดงเรือพระราชพิธีสำคัญจำนวน 8 ลำ เป็นมรดกของชาติที่มีความงดงาม และทรงคุณค่าทางศิลปกรรม เข้าร่วมในขบวนพยุหยาตราทางชลมารคมาจนถึงปัจจุบัน เรือพระราชพิธีเป็นพระราชพาหนะของพระมหากษัตริย์ไทย ที่ใช้สำหรับเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคเพื่อประกอบพระราชกรณียกิจต่างๆ เช่นเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร เสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐิน ในอดีตเรือพระราชพิธียังเป็นพาหนะสำคัญในกองทัพยามศึกสงคราม และมีความเกี่ยวเนื่องกับพระราชพิธีอาสยุทธอันเป็นการแข่งเรือเพื่อเสี่ยงทายความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมือง กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย